ลันลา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 ว้าว มีใครได้ยินเสียงควายร้องไหม เจ้าควายตัวนี้ร้องเสียงดังเชียว Buffalo โอ้ยสีเขียวด้วยนะตัวนี้ ว้าว และวันนี้เรา มีของเล่นพิเศษเป็นเจ้าจระเข้โอ้ เราจะมาแกะกล่องใหม่โชว์เลยกันนะ เท่ ว้าว เราเปิดสวิตช์กันเลยดีกว่า โอ้ยน่ารักสุดๆไปเลย แล้วก็มี dinosaur สไปโนซอรัส เจ้า dinosaur คอยาว แบคิโอซอรัส โม ควายสีชมพู และก่อนจากกันไปตัวสุดท้ายเจ้าจระเข้ดุร้าย ปะทะจระเข้น่ารัก โอ้คำรามร้องสุดๆเลย bye bye แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะจ๊ะ